สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาไร่ข้าวโพดครับ งานเข้าอีกแล้วพี่น้อง งานเข้าอีกแล้วครับ พี่น้องเห็นยังบ่ เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับงานเข้าอีกแล้วนี่นี่นี่ นี่ หนอนพี่น้อง หนอนมากัดกินยอดข้าวโพด นี่ครับหนอน หนอนลงครั้ง ฉีดไปแล้วครั้งหนึ่งครับมันนี่ลงครั้งที่สอง ฉีดยาฆ่าหนอนไปแล้วอันนี้ลงครั้งที่สองครับพี่น้อง นี่นะหนอนข้าวโพด มันมากัดกินยอดครับ จะได้มาฉีดใหม่อยู่พี่น้อง กินหลายอยู่หนอนกินหลายอยู่ครับ เบิ่งพี่น้องมันกัดกิน ทางนี้ก็แม่นพี่น้อง เห็นปะ ข้าวโพดงาม เขียวแล้วครับ สูงเพียงแอวเพียงเอิกล่ะ พูน จะได้มาใส่ปุ๋ยอยู่พี่น้อง ใส่ปุ๋ยฆ่าหนอน ฆ่าหญ้า เบิ่งนะครับข้าวโพดงามบ่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหนอนกิน หนอนกินยอดกินใบยอด โอ้อันนี้ตัวใหญ่เลยพี่น้องหนอน เดี๋ยวสิเคลียร์มาให้พี่น้องเบิ่ง กินหอดยอดข้างในครับ เดี๋ยวพี่น้อง เบิ่งมันกินกัดกินจนหอดข้างใน เบิ่งหนอนกินหอดข้างในเลยพี่น้อง ว่า พี่น้องเห็นตัวหนอนปะ เดี๋ยวสิหยิบมาให้เบิ่ง นี่ครับมันกัดกินหอดข้างในเลย เบิ่งเด้อพี่น้องตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่ นี่ ตัวใหญ่บ่พี่น้อง ตัวใหญ่บ่หนอน หนอนกินยอดข้าวโพดนี่ครับ นี่ เข้ามาเบิ่งทางกลางครับพี่น้องว่ามันกินหลายบ่หลาย ทางนี้ก็พออีกแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แม่น ตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะหนอน ต้นนี้อยู่ข้างในมันครับพี่น้อง นี่ เขี่ยไว้ละ หนอนขดตัวอยู่ข้างในพุ่น โอ้อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ จะได้หายามาฉีดแล้วพี่น้อง หนอนหลาย บัดที่นี่มาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ว่าตัวมันใหญ่บ่ ปาด ตัวใหญ่คือกันตัวนี้พี่น้อง โอ้มีแต่หนอนตัวใหญ่ๆ อันนี้หนอนลงรอบที่สองครับรอบแรก ฉีดยาไปแล้ว ฉีดยากำจัดหนอนไปแล้ว อันนี้ลงรอบที่สอง อืม แล้วเบิ่งทางกลาง ทางนี้ก็หนอนกินคือกัน มันสูงแล้วครับเนี่ยสูงจนเพียงอกเลย อันนี้ตัวน้อยอยู่พี่น้อง หนอนน้อยอยู่ มันอยู่ลึกๆคนพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องครับ มาเบิ่งไร่ข้าวโพดเบิ่ง ว่าสิได้ ใส่ปุ๋ย ฆ่าหญ้าแล้วก็ฆ่าหนอน สิได้พ่นยาฆ่าหญ้าแล้วก็ฆ่าหนอนนะครับ งามบ่พี่น้อง นี่ขนาดว่าทันใส่ปุ๋ยอยู่ โอ้ย สิเพียงเอวเพียงอกล่ะ เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองเฒ่าเฮ็ดคลิปนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ